ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาอีกแล้วเด้อไผอยากจะได้งัวหัวโล้นนะครับจาก เอสารคามฟาร์มวัวนะครับเด้อมื้อนี้งัวหัวโล้นนี่มาใหม่หมดทุกโตนะครับพี่น้องครับ
ครับ
วัวใหม่มาเยอะเลยนะครับพี่น้องครับไผอยากจะได้เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งกันนะครับสวยๆงามๆทั้งนั้นครับใส่ใหญ่ๆหนังหนาๆนะครับเนาะ สำหรับ EP นี่ก็เป็น EP ที่ 67 แล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับเอานอกจากงัวจะเลี้ยงไร่อยู่ข้างนอกนี่อยู่ข้างในก็มีอีกแล้วก็แม่ลูก เทพบักคักนะครับพี่น้องลูกงามๆครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งกัน นี่นะครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองคูชัยตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับผมเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกระดิ่งให้บุญชูแน่นะครับพี่น้องครับที่ได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องบุญชูครับเอาก่อนอื่นผมก็ต้องขออธิบายจังหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องไอตอนนี้ลงคลิปไปเนี่ยมันก็สิ มีสะดุดจังน้อยภาพก็สิบางคลิปก็สิบ่ชัดนะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นระบบของ YouTube นะครับมันประมวลผลช้ากว่าเก่าครับพี่น้องครับเป็นบางคลิปมันก็จะใช้เวลาโดนนะครับข้ามไปเป็นมือพุ่นละบางคนอาจจะเบิ่งคลิปว่าภาพคือบ่ชัดภาพคือสะดุดนะครับเนาะก็เป็นที่ระบบ YouTube นะครับโทรศัพท์พี่น้องบ่ได้เป็นอย่างนะครับเด้อ เอาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มีน้ำง้อไหมครับ มีง้อเก้าสองตัวเลยครับ มีในแง่นี่ครับแต่ว่าจิต เดี๋ยวสิขายอันนั่นลงทุนเลยครับผม
เอาตามกระทุนเลย
แม่นครับผม
<laughs> นี่นะครับพี่น้องหมูนั่นในหมูหัวโล้นหรือว่าแม่ลูกมาใหม่เหมือนนะครับเด้อกับสีมีงัวเก่าอยู่ใส่ใหญ่ๆนี่แหละครับสองตัวเนาะเอาตัวนี้ท้องพอได้กับครับทวนมึงนิดนึง
ตัวนี้ทอง KF31 ครับผม
ท้อง KF31 ตัวนี้ทั้งใหญ่เด้อครับพี่น้องครับใหญ่ใหญ่ยาว
ครับผมใหญ่คัก 160เลยครับพี่
160ได้เด้อครับพี่น้องครับเพิ่งเราเป็นงัวสาวทองแรกนี่เนาะ
ครับง้อสาวทองแหลกครับผม
ท้องกับ KF31 นะครับพี่น้องครับนี่ ผสมวันที่28พฤษภา65กำหนดคลอดกับวันที่10มีนา66นะครับเด้อสาวทองแรกตัวใหญ่ครับเบิ้งเทียบกับคนสูงประมาณ170ครับคนจุง
ใหญ่คักครับผม
นี่สูงหักสูงแน่เด้อครับพี่น้องครับนี่เอาทั้ง เอสารคามตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับมื้อนี้
เอา 79,000ครับผม
อ่ะตัวนี้79,000เด้อครับพี่น้องครับ
ครับเขียนไว้85,000พี่ครับนะเอา
ตัวบัก เออเราเขียนไว้85,000แต่ว่าเรา
ครับ
เอาจริงๆอันนี้เรามา80คนแล้วล่ะพี่น้องครับเอาไอ้ต่ำกว่าทุนไปเลยพี่น้องคลิปนี้
ครับ
เบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางติดต่อครับ
เบอร์โทรศัพท์ 0831442898 อีกเบอร์หนึ่งพี่บุญชูนะครับผมจำไม่ได้
0930628878
ครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งกับเป็น ID Line กับ2เบอร์นี้ครับผม
ครับ
อีกอันนึงกับ Facebook กับเอสารคามสารคามครับผม
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับเอา79พี่น้องครับหาใส่ได้ตัวบักใหญ่ปานนี้นะครับเนาะเอาต่ำกว่าทุนไปเลยตัวนี้แบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงสำหรับผู้อยากจะได้งัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
ใหญ่ครับ
เอาออกมาลูกยืนข้างนี่แสนขวบแต่แท้พี่น้องครับตัวนี้นี่นะครับเด้อ
แสนแสนขึ้นแล้วครับผม
เออนี่นะครับพี่น้องครับ79เนี่ยบ่รู้ว่าสิขายต่ำกว่านี้จังไดแล้วพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้นะครับเนาะใหญ่คักใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งมุมกว้างๆให้เห็นเต็มโตครับนี่เทียบกับคนกับงัวโตอื่นไปน้ำนะครับ สูงโย่งใหญ่ยาวมากนะครับเด้ออันนี้คือผมยืนอยู่ระยะประมาณ 3 เมตรนะครับพี่น้องครับนี่อ่ะนี่นะครับเอาตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับผม
อ่ะตำหนิไม่มีนะครับเด้อนี่แหละอ่ะเงาหางโค้นหางครับพี่น้องครับนมหดหดๆอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องครับนู่นสี่หัวอ่ะ79,000พูดคุยต่อรองอีกที่ต่อรองได้อีกบ่ถามเราเอาเด้อพี่น้องครับทงให้น้ำบ่ถามเอาครับพี่น้องครับนี่เบื้องการเดินการยางตำหนิขาทกขาถอนบ่มีนะครับเนาะ
ใหญ่ครับครับ
จ้ะใหญ่คักเด้อครับพี่น้องครับเอานี่แหละเอาให้แล้วใหญ่ปานสร้างอีหลีตัวนี้ สูง160ได้เด้อครับพี่น้องครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่ะพี่
แม่นครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เบิ่งไกลๆนะครับเนาะกะมากับบรรยากาศฝนตกจักหน่อยนะครับพี่น้องครับฝนตกฝนลิ้นนะครับเด้อเอาตัวต่อไปครับผม
ครับผม
อันนี้ก็บ่แม่นน้อยเด้อครับพี่น้องใหญ่ยาวหนาพร้อมตัวนี้โบดจัดแดงเข้มนะครับตัวนี้เด้อสีตัวนี้เป็นวัวที่แดงเข้มมากนะครับเนาะแล้วก็ดากโค้นหางนี่บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่แหละเอาเบิ่งทางท้ายก่อนนะครับเด้อดูด้านข้างด้านนี้ครับผมเออนี่ตัวบักใหญ่เลยนะครับตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของฮุตตันทองครับไอซีประดูครับผม
ตัวนี้เป็นลูกของฮุสตัน999เด้อครับพี่น้องครับฮุสตันเกิดวันที่ 5 เมษายน63ท้องกับKF72 นะครับพี่น้องครับไอ้สีประดู ผสมวันที่ 22 เมษายน65 กำหนดคลอดกับวันที่ 29 มกราคม
มันสิ6 เดือนเลยพี่
66นะครับพี่น้องครับน่าจะ
ครับผม
6 เดือนแล้วนะครับเนาะตัวใหญ่ตัวนี้ก็สูง150เท่าไหร่บุครับนี่
155บวกครับผม
155บวกนะครับพี่น้องครับแดงใหญ่บักคักนะครับเด้อตัวนี้นี่ยืนยกๆนะครับพี่น้องครับคนจุงว่าก็สูงพุ่น170คนนี้พี่น้องกันนี่ยางใหญ่เลย เอาขอฟังราคาตัวนี้ก่อนนะครับ
ตัวนี้บอกตรงๆครับผมเอามาตาใส่ก่อนต่ออาสามารถบ่อาสามารถซื้อมานี่12ครับมาเปิดชิปแรก130,000ครับผมวันนี้นี่ครับเขียนไว้125,000
อันนี้ 12
ครับซื้อมา12ครับว่าที่ให้เบอร์โทรถามกันเลยครับผม
ใหญ่
เอา แบ่งเลยครับผม งัวใหญ่ปานนี้บ่มีครับ เอา 115,000 ครับ
อันนี้
ลดให้ 5,000 ครับผม
ยอมขาดทุนไปละหานะครับเด้อ
แม่นครับ ขาดทุนให้ 5,000 ครับ
พี่น้องครับ 115,000 ให้พี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับเด้อ คันบ่เชื่อว่ามันตัวใหญ่หนาลึก แล้วก็มีความแดงหนอกใหญ่ๆ นะครับพี่น้องครับ ลูกที่
แม่สาวท้องแรกครับผม
สาวท้องแรกพร้อมนะครับพี่น้องครับ นี่ เอา เพิ่นเปิดให้ไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ ลุบให้ไปแล้ว 5,000 นะครับเนาะ
ครับ นี่คือเปิดขายแบ่งให้เลยครับผม
แบ่งให้นะครับเนาะ นี่เด้อ รูปร่างนะครับพี่น้องครับ หน้าตา หน้าอก เอาเบิ่งชัดๆ ไปนี่แหละครับพี่น้องครับ แข้งขาดำดีนะครับเนาะ
คันไผว่าแพงกะผ่านนะครับผม
ครับผม
บ่ไอ้ได้ว่ากันครับผมแนวหมู่นี้ครับผม
แม่นครับ
งัวงามมันบ่มีถืกหรอกครับ อันนี้ผมก็มา 12 แล้ว คันว่าไผว่าแพงกะผ่าน เอาแบบ คือว่าเงินเจ้าของพอตัวไหนซื้อตัวนั้นครับผม
แม่นครับ
ครับ
เพราะอันนี้เป็นงัวใหญ่นะครับพี่น้องมันบ่มีผู้ใดมาขายต่ำกว่าแสนนะ
แม่นครับผม
ว่าอีหลีพี่น้องครับ
แม่นครับ
แต่ว่าคันผู้ใดอยากได้งบ 40,000 30,000 20,000 ก็เบิ่งคลิปอื่นมีให้เด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ก็มีหลากหลาย พี่น้องเลือกเอาตามงบเจ้าของ เอาต่อเดินสายมาบัดนี้ เอาหัวมาทางพี่บัดนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างนี้นะครับเนาะ ให้สีคักๆ 115,000 นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวจริง จอดครับบัดนี้ นี่นะครับ มาเบิ่งตัวจริงอีกที ตัวนี้แดง แดงใหม่แดงเข้มนะครับพี่น้องครับ บ่มีตำหนิดอกเนาะ
ครับผม บ่มีครับ บ่มีน้ำตี
นี่นะครับพี่น้อง เอาเบิ่งใกล้ๆ ครับผม นี่
งามครับ
นี่เด้อ เบิ่งมุมใกล้ๆ ก่อนนะครับพี่น้อง เบิ่งทีละส่วนทีละจุด นี่เล็บแข้งขากะบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้อง หางพวงยาวบ่ดอกบ่แซม อันที่เห็นสีดำๆ ก็คือฝนมันตกเด้อครับเด้อพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ แดงดี แดงปอดๆ นะครับ ค่อยๆ เบิ่งไปนะครับพี่น้องครับ อยากจะได้งัวใหญ่ให้ลูกเรือนแสน เฮาก็หาซื้องัวใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ เอา สองตัวครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิเข้าสู่โหมดงัวหัวโล้นที่มาใหม่ทุกตัวนะครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่ง
เย็น
ตัวนี้ท้องพ่อใดครับผม
ตัวนี้เป็นงัว F ครับผม
ตัวนี้เป็นงัว F1 มีใบให้นะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นวัว F1 นะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิอ่านใบให้กันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ผมจับใบกันเต็มละ นี่นะครับ F1 อันนี้เป็น F1 นะครับพี่น้อง แต่ว่าในใบ F นี่บ่มีพ่อมาให้นะครับเด้อ เกิดวันที่ 15 เมษายน 2020 งัวก็ประมาณ 2 ปีครึ่งนี่แหละพี่น้องครับ ท้องกับ KF31 นะครับพี่น้องครับ ท้องกับ KF31
ต้องมัน 7 เดือนเลย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมเบิ่งใบกัน มันติดกัน เดี๋ยวเด้อ ผมจับยาก นี่นะครับ ได้ละ เอามันกลับหัว เดี๋ยวนะ
ผม
จับยาก ผมมีมือเดียวพี่น้อง
ครับ
ผสมวันที่ 17 กุมภา 65 กำหนดคลอดกับ 24 พฤศจิกา 65 นะครับ วัวอายุ 2 ปี สีแดงตัวบักใหญ่นะครับ เป็นวัว F1 บ่รู้ว่าเพิ่นนั่น เพิ่นบอกว่าเป็นลูกตัวใดครับ เจ้าของเก่าเพิ่นบอกบ่ 68 บอก ก็บอกไว้เพื่อพี่น้องจะบ่ได้เอาทาง 68 มาใส่กันนะครับ โอ้ พี่น้องครับ
นี่ครับ เพิ่นบอกว่าเป็นลูก
บรรยากาศ
68 ครับพี่
ลูก ท่านี่สวยเลยครับพี่น้องครับ เป็นลูก KF68 นะครับเด้อ ตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มันแม่น 147 100 พุ่นนี่ครับ 145 บวกครับพี่ครับ ตีต่ำๆ พี่
ตีต่ำๆ ให้ 145 บวกว่าซั่นครับพี่น้องครับ
ครับผม ตีต่ำๆ ให้
หัวโล้นเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว หนังหนาซายใหญ่ แข้งขาโบดจัดดีนะครับพี่น้องครับ ท้อง KF31 นะครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 100,000 ใส่ละ
นี่นะครับเด้อ
ตัวนี้ตัวเอฟพีเนาะ
ครับผม
135,000ครับผม
135,000นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะออกมาให้เห็นเต็มตัวอันนี้คือผมถอยมาไกลนะครับเห็นเต็มตัวนะครับ
ครับ
135,000หัวโล้นตัวบอกง่ายเลยครับเป็นงัว F1 F1 จะได้เปรียบเพราะว่าถ้าลูก F2 ลูกออกมาเป็นตัวแมนเท่ากับส่งจดเป็น F2 ได้เลยครับพี่น้องครับนี่พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับสายพัฒนา
มันถ่ายง่ายขนาดเลยพี่
นี่นะครับเด้อแข้งขาบด
คือว่าผูพี่
อันนี้ลำตัวเนี่ยผมท้ายนี่ปานง้อผูดเนาะเม่งท้ายปูดๆครับพี่น้องเอาเบิ้ง
ครับ
ด้านท้ายนะครับ หางกะดำปืดเลยนะครับพี่น้องครับจิ๋มนะครับค้นหางบักย่างใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ พาเบิ้งทางนี่รูปร่างหน้าตาหน้าอก 135,000 ตัวนะครับเนาะ
ครับผม
นี่เบิ้งด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องครับลำตัวใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อสีแดงดีเด้อครับพี่น้อง ตัวอย่างใหญ่เด้อครับตัวใกล้ๆตัวจริงๆนี่ สูงเบิ้งด้วยสายตานี่สูงเกือบ150พุ่นนะพี่น้องตัวนี้
ผมว่าไม่ 150อ่ะพี่บุญชู
ก็ยังว่า เบียดได้แล้วครับผม
ครับเพราะว่าต้นมันสูง155ครับตัวนี้มัน150 พุ่นแหละครับ
แมน ว่ามันเป็นตัวหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ
ว่าไงครับผมตีแต่แบบตีตั้มๆให้ไหมครับ
ว่าใหญ่ ตีต่ำๆให้นะครับ
ถ้าเอาไปนี่แบบว่าให้ลูกค้าเพิ่นถือใจเลยครับ
แมนครับ
บอกโอ้ บาสีคือบอกว่า
ด้วยตัวบักใหญ่
ลอยซ้ำนี่บัดมาหอดมันคือตัวใหญ่แถเดียว
ผมอยากให้เบิ้งแผ่นหลังบักแตกบักกว่างนะครับเด้อเอาค่อยๆเบิ้งไปที่ละจุดเด้อครับพี่น้องเอาวัวเงินแสนเขาต้องเบิ้ง ให้มันละเอียดนิดนึงนะครับพี่น้องครับตำหนิบ่มีนะครับนมซีหัว
บ่มีครับผม บ่มีครับ
ซึ่งงัวที่เอามาขายเนี่ยทั้งไอ้เจ้าของฟาร์มนี่เพิ่นคัดมาดีดีเด้อครับพี่น้อง
ขัดเบิดเลยครับ
คัดดีให้เบิ้งแล้วนะครับพี่น้องครับแล้วก็ มีความซื่อสัตย์ความจริงใจนี่ที่หนึ่ง
ตัวนี้มีเอามาตั้งใช้ภูมินี่ต่อยังก่อบ้านยังก่อ
คุณ
หนองบัวแดงครับผม
ทางหนองบัวแดงชัยภูมินะครับเนาะเอาตัวใหญ่3ตัวแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับเด้อต่อไปกับหัวโล้นตัวนี้แดงใหม่แล้วก็บักเหย้าเลยครับพี่น้อง
ครับ
F1 คือกันตัวนี้
F ครับใบ F นี่เขาส่งจุดครับได้เร็วๆนี่ครับผม
ได้แน่นอนนะครับเนาะ
ครับได้แน่นอนครับผมโบดเลยครับงวดตัวนี้ครับผม
นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเดี๋ยวเบื้องข้างนี้ก่อนพี่น้องครับ ตัวนี้บดจัดนะครับได้เป็นงวดแดงใหญ่ตัวนี้กับที่150ได้ครับต่ำๆนี่
150ครับผม
ขอบหูดำดีดำลึกเอาเบื้องไกลๆก่อนนะครับพี่น้องครับ เบื้องแข้งขาถุงเท้านี่ขึ้นดำเลยครับพี่น้องกีบเล็บปกติดี
ครับโบดครับผม
บดจัดนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้เป็นลูกของตัวไหนบุครับมี
ม
พออยู่เลยครับผม
ีพอในใบอยู่เนาะจังถามอีกทีหนึ่งบันนี้ท้องพอได้ครับตัวนี้
แม่นครับผม ครับ ตัวนี้
เบื้องด้านข้างกันนะครับเด้อตัวยาวครับสูง150กว่าผมเด้อพี่น้องครับตัวนี้ นี่นะครับเด้อ
นี่ครับผม ต้อง
ตัวนี้ก็ท้องกับ KF68 นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ท้องกับ KF68 นะครับพี่น้องครับนี่ เห็นชัดบ่ครับการเล็ดผสมวันที่13กรกฎาคม65กำหนดคลอดกับ23เมษายน66นะครับพี่น้องครับเอาไปอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ นี่ครับเอาดันเข้าไปทางนั้นกันเดี๋ยวเบื้องด้านข้างด้านนี้กัน นี่นะครับพี่น้องครับด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 115,000 ครับ
ตัวนี้ 115,000นะครับพี่น้องครับนี่แหละราคาก็ถือว่าพอฟัดพอเวียงนะครับพี่น้องครับถ้าเว้าตามตรงนะครับเนาะ นะครับเด้อเบิ้ง นี่นะครับเด้อ 115,000สำหรับงัวใหญ่หัวโล้นแล้วก็เป็นงัวเอฟนะครับพี่น้อง ผู้ท่านเล่นงัวแบบนี้เขาก็พิจารณาไปน้ำตัดสินใจไปน้ำครับ
เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับผม
ท้องแรกนะครับเนาะ
มีแต่ท้องแรกหมดเลยครับ
ท้องแรกหมดเลยนะครับพี่น้อง
<laughs> ท้องแรกหมดเลยครับผม
นี่พ่วงหางครับพี่น้องครับบ่ดอกบ่แซม อันนี้ความบนนี่เต็มทุกส่วนนะครับเด้อบั้นท้ายนะครับ
ครับผม
นี่ นี่นะครับเด้อนมกับบ่มีติงดอกเนาะ บ่มีนะครับพี่น้องครับ เอาต่อเดินออกมาหันก็ได้ให้เบิ่งทายยางนะครับเนาะนี่ดูท่าเดินแล้วก็เห็นข้างนี้พร้อมนะครับเนาะ วน มานะครับนี่ด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวจะให้เบื้องข้างนี่นะครับพี่น้องอันเดือดเสร็จละ เดี๋ยวผมยางมาหันก็ได้พี่น้องครับงัวมัน อยู่ข้างถนนที่ตื้นรถนะครับเนาะ
ตื่ นรถครับ
ด้านข้างด้านนี้ตัวนี้แดงดีบักคักนะครับเด้อแดงใหม่พร้อมนะครับ
ครับ แดงใหม่เลยครับ
115,000นะครับพี่น้องครับเอาซื้อใส่นี่ไปพี่น้องครับ นี่เด้อ
นี่มันทองอ้อยครับพี่กับทองมันน้ำมัน
เต็มก็นี่เนาะ
เต็มเลยครับผม งัวสาวทองแรกครับงัวแม่นางครับ
ดูชัดๆนะครับพี่น้องครับ งัวสาวงัวนางนะครับพี่น้องครับ
โอ้มันนี่ในบรรยากาศดีที่ฝนก็ตก
ฝนกระตกบรรยากาศดีเลยมื้อนี้
<laughs> ความทอลินลิน
คุณชุดไทยคลิปนี้แหละคอขึ้นกับที่แคนเซิลหมดเลยคุณชุดสิไปหานอนเล่นจัก3 ชั่วโมงนี่ เอาตัวต่อไปครับผมอันนี้โล้นธรรมชาตินะครับ
ครับผม ครับ
เบื้องหน้าเป็นโล้นธรรมชาติบ่ท่านได้ตีเบอร์นะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็ที่ใส่140นี่ครับพี่น้องครับประมาณนะครับเนาะ
ครับ 142 43ครับผมงัวสาวทองแรกครับ
นี่นะ สาวทองแรกโอ้พี่น้องว่าสาวหมดตัวพี่น้อง
ครับงัวสาวทุกตัวเลยครับ <laughs>
เอาใส่นี่มาเบิ่งพี่น้องครับว่าเพิ่นจะเปิดตัวนี้ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ทองกับ K68 เป็นลูกของสติงเลยครับผม
ตัวนี้เป็นลูกของสติงเล่นะครับพี่น้องครับท้องกับ KF68 เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับลูกสติงเล่เกิด5 สิงหา 63กับงัวประมาณ2 ปีนะครับพี่น้องครับ
งัวหน่อยครับผมงัวนี่ครับ
ท้องกับ KF68 งัวน้อยงัวสาวๆสดๆอยู่ กาเลตผสมวันที่5 เมษายน 65กำหนดคลอดกับ13 มกราคม 66สาวท้องแรกลักษณะเด่นจุดเด่นไผอยากจะได้หัวโล้นธรรมชาติซึ่งตัวนี้นี่ราคาเกษตรกรผู้ใดอยากจะได้งบไต่แสนน่าจะตัวนี้ได้นะครับพี่น้องครับตัวนี้ทางเอสารคามเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไป77ครับผม
77,000 นะครับพี่น้องครับเห็นบ่
ครับผมเป็นสาวทองแรกครับทอง4-5 เดือนแล้วครับผม
ตัวนี้เบิ่งสังเกตดีๆ
เนื้อหนังดีครับผม
บามันนี่ครับพี่น้องหูมันจะสั่นๆนะครับเนาะหน้าแบบนี้เนาะแล้วก็บักเผาตัวนี้ใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
กีบเล็บแข้งขาบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละเบิ่งรูปร่างหน้าตาเบิ่งหู
มื้อนี้ออกมากับแสนขึ้นหมดเลยครับได้ลูก
แม่นครับ มูนี่ก็ให้ลูกจริงๆตัวนี้เขาก็สิเป็น
ครับ
F1 นั่นแหละพี่น้องสายเลือดเขา
แม่นครับเอาไปจดเอาเลยครับผม
ลูกออกมามันก็สิงามกว่าแม่บีกว่ามันก็เป็นสายเลือดF2
ครับ
กับ 75% ขึ้นแหละพี่น้อง นี่ถ่ายจิ้มดำสนิทต้มกะบ่มีติงนะครับอันนี้แหละพ่วงหางก็ได้เอา 77,000นะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งถ่ายยางจักหน้อยนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูท่าเดินนะครับพี่น้องครับ
เอามา
นี่นะครับเด้อ สำหรับ 77,000หัวโล้นธรรมชาติกับบ่เป็นตัวหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ใหญ่ครับผมเลยครับ
ตอนแรกผมก็นึกว่าเปิด80ขวบหรือ90ไปพุ่นอันนี้บ่แม่นนะครับเนาะ
ท้อง4-5 เดือนเหรอพี่
ท้องแม่น เอานี่นะครับอยากได้ตัวไหนสดๆซิงๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับอยากจะได้แบบมีเขาหรือบ่มีเขาเลือกเอานะครับพี่น้องต่อไปใครอยากจะได้แม่ลูกหรือว่างัวสาวนะครับแล้วก็มีงัว บ่แน่ใจว่าท้องบ่เด้อครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวหนึ่งอยู่พุ่น นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาเดินไปนะครับ งัวไทยยุคถนนแล้วก็ถึงฝนตกฝนลิ้นก็ติดตื่นจังน้อยเด้อพี่น้องครับเอาต่อไปไฮไลท์ทีเด็ด มีทีเด็ดหลายตัวอยู่เด้อพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ นี่ทางนี่เด็ดเลยจะเอาตัวไหนก่อนครับ
เอางัว F เลยครับผม
อันนี้ก็เป็น F1 อีกตัวนี้พี่น้อง
นั่นครับเป็นลูกของตัวไหนเนาะนี่ครับ
เดี๋ยวนะครับเด้อตัวนี้ก็เป็น F1 นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อ อันนี้เบิ่งให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งใบก่อนพี่น้อง นี่ โอ้ตัวนี้ก็งามอันนี้น่าจะงัวสาวเด้อพี่น้องครับตัวนี้บักงามเลย
ครับ
แดงครับเอาตัวนี้ท้องไปครับนี่
ตัวนี้ท้องนะครับผม
ตัวนี้เป็น
4-5 เดือนนะครับผม
ท้อง 4-5 เดือนตัวนี้เป็นงัว F มีใบเพชรเลยเด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นลูกของ KF31 นะครับพี่น้องครับตัวนี้ลูก KF31 เกิดวันที่16 เดือนพฤษภาปี 2020ก็งวดประมาณ2 ปีครับพี่น้องครับ2 ปีแล้วก็ท้องกับ CY096 พร้อมตัวนี้
แม่นครับผม
KF31 ท้องกับ CY096 ผสมวันที่ 26 มีนา 65 กำหนดคลอด 5 กุมภา 66นะครับเด้อวัวสาวทองแรก
สาวทองแรกครับผม
หัวโล้นเฮ็ดเขาให้แล้วตัวนี้จุดเด่นกันนอกจากเม็ดสีแล้วก็เป็นงัวที่ลำตัวยาวไหมพี่น้องครับนี่ นี่แหละรูปร่างหน้าตาสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สูง145บวกครับ
145 บวกนะครับ F1 นะครับเนาะนี่ให้เบิ่งกันเดินกันยางไปน้ำครับพี่น้องบ่มีตำหนินะครับ
บ่มีครับผม
เอาตัวนี้งัวสาว F1 นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ 135,000 ครับผม
135,000 นะครับพี่น้องครับเอานี่แหละขอบหูดำๆบดๆแล้วก็นี่แหละข้อย่อยๆครับพี่น้อง
งามเลยครับ
ลูก KF31 นี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ
เป็นลูกสาว KF31 ครับผม
KF31 แข้งขาดำดีนะครับเด้อพี่น้องครับ อยากจะได้แบบใดหน่อบักใหญ่เดี๋ยวผมกะ สิย่างให้เบิ้งนะครับอ้อมๆอันนี้งัวหลังปีๆยาวๆเลยนะครับพี่น้องหลังแตกคัก
มันบ่เป็นเสียครับผม อันนี้คือบอกว่ามันอันงัวเพิ่นขังไปอยู่ในคอกคอกไงครับมันเป็นงัวฟาร์มเพิ่นครับ
นี่
ไปขอแบ่งเพิ่นมา2ตัวตัวนึงเพิ่นแบ่งไปแล้ว
นมกะบ่มีติงนะครับตัวนี้ลูกที่แรกลูกแรก
ลูกแรกครับผม
งัว2 ปี
งัวมีงัวแรกหมดครับ
ลูกแรกหมดเด้อพี่น้องครับโอ้สดๆเลย
ครับ
นี่เบิ้งแผ่นหลังบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่ผมพยายามจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเด้อ ถ่ายบักใหญ่เบิ่มอลังการเลยเด้อครับพี่น้อง
เชื่องครับผมแต่ว่าเห็นว่าเป็นเสียก
ครับผม
เพิ่นเอาขังไว้อยู่ในขอกไงเพิ่น
เอาถ่ายบักใหญ่เงาหางบักใหญ่ผมพยายามสิย่างเบิ้งหางเบิ้งไถ่เด้อครับพี่น้องครับ นี่หน่อบักใหญ่เดี๋ยวสิเบิ้งไถ่อีกทีนึงนะครับเนาะนี่เงาหางครับผม ตัวนี้ 135,000เอ้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องครับ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนที่จะเบิ้งแม่ลูกที่เด็ด เอาแต่เดี๋ยวก่อน
เอาหนึ่งก็ได้กันพี่ครับ
เอาแม่สาวก่อนเนาะ
สาวเลยครับผม
อันนี้แม่สาวนี่ให้พี่น้องทายในใจว่าอายุเท่าไหร่ครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ
งามครับผม
นี่นะครับเด้อ ขาหลังจังหน่อยครับเดี๋ยวผมยืนงามจังหน่อยกัน
พูดอะไร
นิดนึง จอดนี่ก็ได้ครับผมนี่ก็ได้ นี่นะครับเด้อนี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นงัวสาวลูกของพ่อไหนครับ
ลูกของ
นี่นะครับเป็นลงใบกันพี่น้องครับ
นี่ครับ
งวดสาวเด้อ
ครับ
ของ KF31
K31 ครับผมลูก
ตัวนี้ลูก KF31 มีใบมีหลอดเอกสารให้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
กะเป็นงวดที่ท่านได้จดเอกะ เอาจด F1 ได้ครับพี่น้อง เกิดวันที่2สิงหา64กันยา ก็ควรจะครบปีหนึ่ง
แม่นครับในปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งนะครับพี่น้องครับเดือนหนึ่งกับกันยา2สิงหาไหมครับครบปีไหม เอาสูงกับที่140บวกแล้วล่ะ
แม่นครับผมงาม
ใหญ่แดงดีนะครับพี่น้องครับ ลูก KF31 นะครับเด้ออันนี้เห็ดเขาจนแผลหายสนิทแล้วเดี๋ยวไปเบิ้งใกล้ๆกันที่ละจุดนะครับพี่น้องครับนี่แหละขนหางนี่นะครับเด้อพวงหางกับบักใหญ่ครับพี่น้องครับนี่
นี่พุ่งบอกว่าเพิ่นจนบาครับ
สุดที่ได้มาแม่นบ่
แม่นครับ
เอาถามไอ้เดี๋ยวเบิ้งทายยางก็ได้ครับพี่น้องครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 150,000 ครับผม
100,000 กับอีก 5,000 นะครับเบิ้งเสียปล่อยยางเป็นอิสระเลยตัวน้องเขาตัวนี้
มันเชื่องครับผม
นี่ครับผมก็เชื่องหูนะครับเด้อแสนกับอีก 5,000 นะครับพี่น้องครับ แสนกับอีก 5,000 นี่นะครับเนาะ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้มาเอาเลยเบิ้งแผ่นหลังว่าหูเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับหูครับผม
จับได้ใบได้ขนาดนี้ผมว่าเห็นมากันไหมนี่นะครับเนาะ
ครับหูครับ
แผ่นหลัง
กอดก็ได้ครับ
ลึกยาวใหญ่แดงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพา
ดีครับงวดตัวนี้
ทางไทยพุ่นเบิ้งเงาหางบักใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่เด้ออยากจะได้แบบไหนมาเลือกเอาที่ เอสารคามฟาร์มวัวแสนกับ 5,000 ตัวเนาะ
ครับผม
เอา 150,000 ให้เบิ้งมุ้งกว้างๆครับพี่น้องครับหันหน้าให้นี่ลูก นี่ย่างสวยเลย 150,000 อ่ะตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่ลูกให้ไรที่เด็ดนะครับพี่น้องครับ
เต้าอะไรลูก
แม่มาทั้งเอ้ยลูกมาทั้งพี่แม่ลูกหาแม่เร็ว มาทั้งตอนนี้ฝนตกลิ้นนี่พี่น้องครับตอนนี้ก็ได้
โอ้บรรยากาศดีกว่าครับ
บรรยากาศหนานอน3 ชั่วโมงมากเลยตอนนี้ เอา มาลูกมาเร็ว นี่นะครับเด้อกะพี่น้องที่เบิ้งคลิปกะจังที่บอกไปนะครับคลิป ลงใหม่ๆนี่มันอาจสิเป็นบ่ชัดนะครับบางที่ก็อาจจะสะดุดพร้อมพุ่นละโทรศัพท์พี่น้องว่าเป็นอย่าง
แลนย่วยย่วยครับพุ่นละ
ตัวนี้ลูกบักงามนะครับพี่น้องลูกบักเทพคักเลย มาเบิ่งว่าลูกพอเลยครับตัวนี้
ลูก CY096 ครับผม
CY ปานเลือดลอยครับพี่น้อง
ครับปานเลือดลอยครับ
เดี๋ยวกันปานเลือดลอยเด้อครับเด้อ
ไปแล้วออกไป
ไปไหมลูกตัวนี้เจ้าของเสร็จแล้วกันสนุก มาแล้วมาแล้วมานี่ตัวนี้ลูก CY จักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้เป็น3 เดือนครับผม
3 เดือนนี่ท้ายบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับใช่ละ3 เดือนท้ายอย่างใหญ่นะครับพี่น้องแม่ผสมแม่ผสมไป
ยังครับผม
แม่ยังท่านผสม
แม่ลูกแรกได้ครับผม
เป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งพวงนมแม่โหลดพลังน้ำนมแม่ แม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยประมาณ142 43ผม
ลูกตัวนี้ไหมพี่น้องครับ
ป้าแม่หนาครับลูกหนาครับผม
นี่นะครับเด้อใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับตัวบักไง คู่นี้นี่ทางเอสารคามเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้120,000ครับผม
อันนี้120,000นะครับพี่น้องครับอนาคตจังไดก็ได้แสนแท้ๆลูกตัวนี้ครับพี่น้องเฝ้าเอาตอน120,000ได้แม่พร้อมนี่แหละ
ไข่ว่าเป็นงบผูอายครับแข้งขาไง
อันนี้ตัวแม่ได้อครับพี่น้องเป็นตัวผู้เด้อ
<laughs>
นี่นะครับปานเลือดลอย
งวตัวนี้
เบื้องเนื้อหนังข้อเอกสารครบนี่ขอบหูดำแล้วเดี๋ยวให้เบื้องแผ่นหลังนะครับกับไทยนี่ นี่มันหนักไทยเบื้องไทยยางมันหลุดนะไทยง่ายคืออีหลี นี่แม่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละเอาใครอยากจะได้ง้อหูคู่นี่นะครับพี่น้องครับมาเลือกมาชมเอาประเภทตำนี้นี่บ่มีนะครับเนาะ
ครับบ่มีครับผม
ไม่มี
ไอมันมีอันเป็น เป็นนมไอ้ครับพี่
ตุ้มบ่
ตุ้มแบบข้าวโพดผมให้หมอสกิดออกให้แล้วครับผม
โอ้
ครับหมอสกิดครับผมมีอย่างแล้วครับผม
พี่น้องครับเอาคู่นี้แหละพี่น้องครับ 125,000 บ่ก่อน
บ่ครับ 120,000 ครับ
120,000ถ้วนๆ
แม่นครับพี่บุญชูเพิ่มให้ผมอีกแล้ว
ผมก็เอาเจ้าอีก 5,000 ในเพียงนี่ตัวงามนะครับพี่น้อง 120,000ถ้วนนะครับเด้อ
ครับ
ต่อรองเอานะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเหลี่ยมคู่นี่ เด็ดเลยบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับนี่
ครับผม กับมีอันกับสกิดออกให้เลยครับผม
เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง
เม็ดน้อยๆอ่ะ
ดูใกล้ๆหนังคอกับแม่เป็นไงครับพี่น้องครับ
หนาทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
หนาทั้งแม่ทั้งลูกเอ้า
นี่แม่ลูกแรกนะครับผมนี่ลูกแรกเพิ่น
ลูกแรกแล้วก็แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
บันท้ายไหมมันเป็นงัวผู้พี่
เอ้าพี่น้องครับอยากจะได้แบบ
กลมปานงัวผู้บันท้ายเพิ่น
น้องหางบักใหญ่ๆดิพี่น้องครับคุณเห็นบ่
ถ่ายงามครับถ่าย
ครับเด้อ
บักนาวตัด
นี่เอ้าอยากได้มาเลือกเอาครับจากเอสารคามฟาร์มวัว EP ที่ 67 นะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับ
ครับผม
ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ก่อนที่จะปิดคลิปครับผมนิดนึงครับ
ครับพี่ก็ขอฝาก FC ทุกคนนะครับผมที่ติดตามงัวก็มันมีคุณภาพทุกตัวครับผมบ่ได้เอางัวแบบขี้ไล่คำว่าให้นะพี่เนาะ
ครับ
ก็มีน้องงัวงามก็ฝากขอบคุณ FC ทุกๆคนครับที่สนับสนุนเอสารคามฟาร์มงัวก็หาแต่ของดีๆไม่ครับงัวมีแต่มีอย่างครับผมก็รับผิดชอบขึ้นเบิดนะครับผมก็ให้พ่อแม่พี่น้องสบายใจเลยครับขันงัวออกจากนี้ไปครับผมก็ฝากขอบคุณพี่บุญชูนะครับผมครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม